วันนี้เราจะมาระบายสีให้ดูโดยใช้กันโดยใช้สีน้ำนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมาก็คือหนึ่งพู่กันสองด้ามนะคะ ถ้าไม่มีเราจะใช้ระบายสีหรือขีดกรอบไม่ได้นั่นเอง
ใช่ค่ะ เพราะว่าแรงพู่กันน้ำที่หนึ่งนะคะ คืออันนี้เราจะเอามาไว้ลากเส้นขอบที่เราวาดไว้ ส่วนอันที่สองนะคะ เราจะเอามาไว้ระบายสีค่ะ
สองนะคะกรรไกรนะคะ
กรรไกรของเราจะไม่ค่อยคม
ถ้าน้องๆทำไม่ได้ก็ให้พ่อพ่อแม่ผู้ปกครองทำให้นะคะ
มันเล็กด้วยค่ะ ให้ผู้ปกครองทำให้ได้นะคะ
สามนะคะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือกระดาษเปล่านั่นเองนะคะ
นี่ค่ะ เจอ
สี่นะคะ ดินสอและยางลบนะ
อันนี้เราจะมาไว้วาดรูปนะคะ
ก็ห้าก็สีน้ำนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้เราจะมาไว้ระบายสี แต่เรา
ก็หกนะคะ จานสีถ้าไม่มีจะวาดไม่ได้แล้วก็ขออภัยด้วยที่มันเปื้อนนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ก็เราใช้ทำ
เราใช้ไปแล้วค่ะ เราใช้ทำงานค่ะ
นะคะ เจ็ดนะคะแล้วน้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่า นี่ค่ะ คุณจะใช้เป็นแก้วหรือว่าเป็นขันก็ได้ค่ะนะคะ แต่พวกเราขอใช้เป็นขันแล้วกัน เพราะว่าพวกเราออกมาทำกันนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวเจอกัน part ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัดต่อกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เตรียม